بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وما ثقتنا وتوفيقنا إلا بالله نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد يا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وقد فاز المتقون قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين صدق الله العظيم ครับท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ ผมขอถือโอกาส เตือนท่าน และไม่ลืมที่จะเตือนตัวเองว่าให้มีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราฟังคำเตือนนี้ เป็นประจำสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ก็คือวันศุกร์ ซึ่งความจริงแล้วคำเตือนประโยคนี้ ควรจะได้มีการรับฟังกันมากกว่าหนึ่งครั้งในหนึ่งสัปดาห์ ควรจะมีการเตือนกันทุกวัน และวันหลายๆครั้งด้วย เพื่อที่ให้เรานั้นได้รู้สึกตัวว่า เรานั้นเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเป็นบ่าวที่ จะต้องกลับไปหาพระองค์ในวันใดวันหนึ่ง และวันนั้น จะไม่มีผู้ใดที่จะมาคอยดูแลเรา มาคอยช่วยเหลือเรา นั่นคือสิ่งที่ทุกคนนั้นจะต้องฝังจิตฝังใจเอาไว้ อยู่เสมอ พี่น้องครับ ปัจจุบันนี้ได้พูดถึงวิกฤตที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลาง วิกฤตที่เกิดขึ้นที่ปาเลสไตน์ จนกระทั่งทำให้ชาวโลกนั้น เกิดความสนใจ อยากจะรู้ว่า วิกฤตหรือความรุนแรงที่เกิดขึ้นนั้น มันมีสาเหตุจริงๆแล้วมาจากอะไร หลายคนนั้นเริ่มไปเปิดประวัติศาสตร์ดู ว่าที่จริงทั้งสองฝ่ายนั้นฝ่ายไหนเป็นฝ่ายที่มีสิทธิมากกว่ากัน ท่านพี่น้องครับ หลังจากที่ชาวโลก ได้รับการครอบงำจากสื่อของไซออนิสต์ มาเป็นเวลาหลาย นะครับนับร้อยปีก็ว่าได้ สื่อไซออนิสต์นั้น ได้เอาข้อมูลเท็จไปใส่ไว้ในสมองของชาวโลก จนกระทั่งทำให้ชาวโลกนั้นจงเกลียดจงชังชาวมุสลิม กล่าวว่าชาวมุสลิมนั้นเป็นชนชาติ ที่ใช้ความรุนแรง จนกระทั่งมีคำพูดที่บอกว่าเป็นผู้ก่อการร้าย ไม่ว่าอยู่ที่ไหน ก็มักจะได้รับการเกลียดชังจากบุคคลต่างศาสนิก นั่นคือสิ่งที่ถูกเป่าหูจากสื่อของไซออนิสต์ทั้งสิ้น โอกาสดีที่วิกฤตที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นั้น ทำให้คนเรานั้นจะต้องหาหนทางที่จะให้รู้ให้ได้ ว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นขณะนี้นั้น มันเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไร ทำให้ตัวเขานั้นหลุดพ้นจากการครอบงำของสื่อตะวันตก ท่านพี่น้องครับ ในอิสลามนั้น แผ่นดินตรงนั้น เป็นแผ่นดินที่มีชื่อเรียกว่าชาม เรียกมาตั้งแต่สมัยอดีต เรียกจนถึงปัจจุบัน แล้วก็จะเรียกต่อไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ ทำไมเลยครับ เพราะแผ่นดินตรงนั้นมันมีความเกี่ยวพันกับพวกเรา ชาวโลกไม่ใช่แค่มุสลิมอย่างเดียวพวกเราชาวโลก เกี่ยวพันจนกระทั่งไปถึงวันกิยามะห์ นั่นคือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องศึกษาหาความรู้ ที่พี่น้องครับ ชามในปัจจุบันนี้คือสถานที่ตั้งของ4ประเทศด้วยกัน 1 ซีเรีย 2 เลบานอน 3 จอร์แดน แล้วก็ 4 ปาเลสไตน์ ซึ่งปาเลสไตน์ขณะนี้นั้นยังคงมีวิกฤตเกิดขึ้นทุกวัน มีคนตายทุกวันมีคนบาดเจ็บทุกวัน จนกระทั่งก่อให้เกิดความโกลาหลของชาวโลก ว่าอะไรและมันจะไปถึงจุดไหนของมันนั่นคือสิ่งที่ทุกคนนั้นรอคอย เพราะในวันนี้นั้นผมจะขอนำมาความสำคัญของแผ่นดินชามตรงนั้นมาเล่าให้ฟังเป็นสังเขปถ้าเล่าอย่างละเอียดแล้วคงใช้เวลานาน แผ่นดินชามนั้นเป็นแผ่นดินที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เคยไปทำการค้าที่นั่นให้กับนางคอดียะห์ นะครับนางคอดียะห์ซึ่งต่อมาก็คือภรรยาท่านแรกของท่านนบี นั่นคือสิ่งที่มันผูกพันมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ในอายะห์กุรอานนั้นได้กล่าวถึงแผ่นดินนั้นเอาไว้ในซูเราะห์อัตตีน ที่กล่าวบอกว่าวัตตีนิวัซไซตูน อัลลอฮ์ทรงสาบานกับตีน ตีนคือลูกมะเดื่อ วัซไซตูนแล้วก็มะกอก ทำไมสองผลไม้นี้ถึงถูกนำมาสาบานในอายะห์นี้ เพราะสองผลไม้นี้มีสรรพคุณทางด้านโภชนาการเป็นอย่างยิ่งแล้วก็บ่อเกิดของสองผลไม้นี้ก็คือต้นตอมันก็คือที่แผ่นดินชามนั่นเอง มีคนกล่าวบอกว่าถ้ามะกอกพันธุ์ดีที่สุดก็คือมะกอกที่เกิดขึ้นในประเทศซีเรีย ดีสุดเลย นะครับก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ที่ทราบก็คือว่ามันเป็นต้นกำเนิดของผลไม้สองประเภทนี้ นั่นหมายความถึงว่านักประวัติศาสตร์นัก ตัฟซีรอัลกุรอานนักอธิบายกุรอานบอกว่าอัลลอฮ์ทรงนำสิ่งทั้งสองสิ่งมาอธิบายก็เพื่อให้รู้ว่าความสำคัญของแผ่นดินชามนั้นมันมีมาตั้งแต่เดิม เสร็จแล้วก็ วะตูริซีนี แล้วก็สาบานด้วยกับภูเขาตูรซีนาย เรายินคำว่าซีนาย นะครับเทือกเขาซีนายหรือเนินเขาซีนายซึ่งปัจจุบันนี้กำลังสู้รบกันอยู่ ตูรซีนายนั้นอยู่ที่แผ่นดินตูอยู่ที่แผ่นดินชามเหมือนกัน และเป็นภูเขาที่อัลลอฮ์ทรงจะพูดคุยกับท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม สองนั่นแหละครับ วะฮาซาลบัลอัลอามีนแล้วก็สาบานต่อเมืองนี้ที่มีความปลอดภัยยิ่งที่สุดตรงนี้หมายถึงมักกะฮ์ ฉะนั้นในอายะนี้ในสามอายะนี้อัลลอฮ์ทรงนำมากล่าวถึงแผ่นดินสองแผ่นดินด้วยกันแผ่นดินแรกคือแผ่นดินชาม ซึ่งบอกไปสักครู่นี้ซึ่งปัจจุบันเป็นสถานที่ตั้งของสี่ประเทศด้วยกัน แล้วก็มาสาบานกับ มักกะซึ่งเป็นแผ่นดินที่มีมัสยิดฮารอมและก็กะบะห์ตรงนั้น ท่านพี่น้องครับ เรามาดูที่ว่าเหตุผลที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงนำเอาสิ่งเหล่านี้มาสาบานเนี่ยมันต้องมีเหตุผลมันต้องมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ถ้ามันจึงจะเปิดประวัติศาสตร์ดูแล้วก็จะรู้ว่าบรรดานบีของเรานั้นหลายท่านด้วยกัน ที่มาอาศัยอยู่แผ่นดินนั้น นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลาม อพยพมาอยู่หลังจากที่ได้เผยแพร่อิสลามแล้วก็ปรากฏว่าผู้คนนั้นไม่เชื่อด้วย แล้วก็ต้องการที่จับอิบราฮิมนั้นมาโยนเข้าในกองไฟอัลลอฮ์ช่วยนบีอิบราฮิมก็อพยพมาอยู่ที่ตรงนั้นแผ่นดินชาม ท่านนบีสุไลมานก็เช่นเดียวกันท่านนบีลูตก็เช่นเดียวกันนะครับ ครั้งหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นท่านได้เล่าให้บรรดาซอฮาบะห์ฟังบอกว่าถ้าหากว่าฉันอยู่ตรงนั้นเนี่ย ฉันจะชี้ให้ดูว่าศพของท่านนบีมูซานั้นฝังอยู่ตรงไหน แสดงว่าแผ่นดินนั้นเป็นแผ่นดินที่มีบรรดานบีของอัลลอฮ์นั้นอยู่เต็มไปหมดเลย และในยุคของ คอลีฟะห์อบูบักรอัสซิดดีกนบีเสียชีวิตไปจนกระทั่งก่อให้เกิดสงครามที่เรียกว่าสงครามริดดะห์อบูบักรนำกองทหารขึ้นไปปราบพวกริดดะห์ นะครับจนกระทั่งประวัติศาสตร์เล่าให้ฟังบอกว่ามีซอฮาบะห์ตายเนี่ยมากกว่า 5,000 คนด้วยกันที่นั่น นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีต คราวนี้มาดูสิ่งสำคัญประการหนึ่งนะครับท่านนบีนั้นได้เล่าให้ฟังจากบรรยายจากการบันทึกของท่านอบีซัร บอกว่าอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าว ว่าท่านนบีนั้นครั้งหนึ่งท่านได้กล่าวบอกว่า อัชชามอัรดุลมะฮชัดวัลมันชัด แผ่นดินชามนั้น เป็นแผ่นดินของมะชัดแล้วก็มันชัด มะชัดแปลว่าสถานที่ชุมนุม ของมนุษย์ชาวโลกวันกิยามะห์อยู่ตรงนั้น มันชัดหมายถึงแผ่นดินที่เราจะทรงนำวิญญาณมาคืนให้กับทุกคนที่นั่น <coughs> ก็หมายความถึงว่าแผ่นดินชามนั้น มันมีความสำคัญตรงที่บอกว่าเป็นแผ่นดินที่มีความสำคัญตั้งแต่อดีตอนาคตและก็ปัจจุบัน นะครับ มนุษย์โลกนั้นจะไปฟื้นคืนชีพจะไปรวมอยู่ตรงนั้นในวันกิยามะห์ แล้วก็จะรับการคืนวิญญาณให้ตรงนั้นด้วยเช่นเดียวกัน และตรงนั้นนะครับเป็นแผ่นดินที่จะมีการวัดลงมาของท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามเพื่อที่จะมาปราบ นะครับ บุคคลที่กระทำการ โหดร้ายต่อประชาชาติ ตรงนั้นมีหมดทุกอย่าง เพราะนั้นความสำคัญเกิดขึ้นตรงนั้น จะบอกว่าตรงนั้นเป็นแผ่นที่เป็นสถานที่ของใคร ของชาวปาเลสไตน์หรือไม่ หรือของยิวยะฮูดีหรือนัสรอนี นะครับในปีคริสตศักราชที่ <coughs> 875 นะครับ ซอลาฮุดดีนอัยยูบีเรารู้จักกันดี เป็นแม่ทัพที่นำทัพออกมาทำศึก กับสงครามครูเสดก็คือสงครามไม้กางเขนสงครามชาวคริสต์ ในปีนั้นเนี่ยซอลาฮุดดีนเนี่ยยึด แผ่นดินชามนั้นคืนมาได้จาก ชาวคริสต์ แต่ยึดคืนมาไม่ธรรมดา อภัยโทษให้กับชาวคริสต์อยู่ที่นั่น และให้ทุกคนนั้นอยู่กันด้วยความราบรื่นต่างคนต่างก็มีการปฏิบัติศาสนกิจกันอย่างอิสระเสรีภาพใครถือยังไงก็ทำอย่างนั้นเรื่อยไป นะครับแต่ว่าชาวยิวนั้นเป็นประชาชาติที่ไม่มีถิ่นฐานที่แน่นอน เป็นชาวอพยพมาอยู่ที่นั่น นะครับอพยพมาอยู่จนกระทั่งมาเบียดบังเจ้าของถิ่นจนกระทั่งเจ้าของถิ่นนั้นเกิดความยากลำบาก เพราะงั้น จึงมีการต่อสู้เกิดขึ้นเพื่อเอาคืนสิทธิให้กับตนเอง เราฟังชื่อคำว่าฮามาสนะครับเป็นชื่อของกลุ่มคนติดอาวุธ หลายคนถามผมบอกว่าฮามาสนี่เป็นชนชาติอะไร ปาเลสไตน์หรือเปล่าแล้วมาต่อสู้อย่างนี้เนี่ยถ้าไม่ใช่ปาเลสไตน์ต่อสู้ทำไม นั่นคือสิ่งที่คำถามก็ขอตอบบอกว่าฮามาสนั้น เป็นกลุ่มชนที่หลายชาติด้วยกันที่มารวมตัวกัน เพื่อที่จะเรียกร้องคืนสิทธิให้กับชาวปาเลสไตน์ตรงนั้น นะครับจากชาวยิวที่เข้ามายึดครองของเขา พี่น้องครับ ทำไมเหรอครับเพราะฮามาสนั้นมีกฎอยู่อย่างหนึ่งที่บอกว่า เมื่อเห็นความไม่ชอบธรรมเกิดขึ้นกับมุสลิมแล้วเราต้องร่วมมือกันเพื่อที่จะทำลาย อำนาจที่มันไม่เป็นธรรมต่อชาวมุสลิม หะดีษท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่บทหนึ่งท่านนบีกล่าวบอกว่าอัลมุมิน ลิลมุมินกัลบุญญาน ฮามาสใช้ที่บทนี้ ที่บอกว่าผู้ศรัทธานั้น เหมือนกับอาคารหลังเดียวกันอย่าชุดดุบาดูฮูบาบาที่ต่างส่วนก็จะมีการยึดมั่นซึ่งกันและกัน ปราศจากไม่ได้เรามีบ้านหลังหนึ่งตัดเสาออกจากต้นหนึ่งได้ไหมไม่ได้ บ้านสั่นคลอน ตรงสำคัญอย่างนี้ก็คือว่า ท่านนบีนั้น ได้ซุมมาชับบะกะ ไบนาซอบิฮี เอามือทำอย่างนี้ บอกว่ามุสลิมมุมินนั้นเป็นพี่น้องกันแล้วก็ต้องมีความเป็นอันหนึ่งเดียวกันแล้วทำมืออย่างนี้ก็แปลว่าให้กอดคอร่วมกัน นะครับให้ช่วยเหลือกัน ใครที่มีทุกข์ยากต้องเข้าไปช่วยเหลือ จากจุดนี้แหละครับ คืออุดมการณ์ของชาวฮามาสซึ่งต้องต่อสู้เพื่อเรียกร้องสิทธิให้กับคนท้องถิ่น ซึ่งเป็นชาวปาเลสไตน์ท่านพี่น้องครับ เหล่านี้คือสิ่งที่ความเป็นมาต่างๆทั้งหมดที่เกิดขึ้น นะครับ ท่านอับดุลลาห์บินฮาวาละ อัลอัซารี ได้กล่าวว่าอันนะฮูกอละยารอซูลุลลอฮ์ ค่อยคิดลีบะลดันอากูนูฟีฮิ ฟะลา อาลิมตุอันนะกะตับกอลัมอักตัดอะลากุรบะติกะอะลาอัลกุรบิกะ ท่านอับดุลลาห์บินฮาวาลาบอกถามท่านนบีบอกว่าท่านนบี บอกกับฉันที่ว่า แผ่นดินไหนประเทศไหนที่ท่านจะไปอยู่ นะครับ จงเลือกให้ฉันไปอยู่ที่ เป็นแผ่นดินท่านต้องอยู่ด้วยนะ แล้วถ้าหากว่าฉันรู้ฉันแล้วฉันจะไม่เลือกที่ไหนเลย นอกจากที่นั่น ก็ละอะไรก็บิชามซาลาซันนบีก็กล่าวบอกว่า ถ้างั้นแล้วก็ต้องไปที่ชาม แผ่นดินชาม นะครับเพราะว่านบีบอกว่าถ้าหากว่าท่านจะอยู่ใกล้กับฉันแล้วก็ไปที่ชาม ฟะลัมมารอนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กรอฮียะตะฮูอียาฮะ แต่แล้วท่านนบีนั้น ดูท่านอับดุลลอฮ์บินฮาวาละดูลักษณะแล้ว ไม่ชอบประเทศชามไม่ชอบเมืองชาม นะครับ ก็ละ ฮัลตัดรีมายะกูลุลลอฮ์ฟิชามนบีก็ถามบอกว่าท่านรู้ไหม ว่าอัลลอฮ์นั้นกล่าวเช่นใดเกี่ยวกับแผ่นดินชาม อินนัลลอฮะยะกูลุอัลลอฮ์กล่าวบอกว่า ยาชามโอ้ชามแผ่นดินชามนะครับ อันติซอฟวะตีมินบิลาดี เธอนั้นเป็นประเทศที่ เป็นประเทศที่เป็นทางเลือกของอัลลอฮ์ของพระองค์ อุดคิลฟีกิ ค่อยรวมค่อยขี้รตีมินไอบาดี เพราะนั้น ข้าจะให้บ่าวของฉันที่ข้าเลือกเป็นพิเศษให้ไปอยู่ที่แผ่นดินนั้น เห็นไหมครับความสำคัญของชามนั้นมันมีมากขนาดไหน ท่านนบีบอกว่าอัลลอฮ์กล่าวนะทันทีที่อับดุลลอฮ์ บินฮาวาละถามบอกว่า ถ้าหากว่าจงเลือกฉันที่ ประเทศที่ท่านจะไปอยู่ที่นั่นเพื่อฉันจะได้อยู่ใกล้ท่านนบีก็เลยบอกว่าชามนั่นแหละไปอยู่เถอะ เสร็จแล้วอับดุลลอฮ์วาละก็ดูท่าทางแล้วไม่ค่อยชอบชามนบีก็เลยบอกว่ารู้ไหม อัลลอฮ์กล่าวว่าไงอัลลอฮ์กล่าวกับแผ่นดินชามบอกว่า ชามเอ๋ย เจ้าคือประเทศที่ข้าเลือกเจ้า และข้าก็จะให้คนที่ข้าเลือกไปอยู่ที่นั่นด้วย เห็นไหมครับ นี่คือความวิเศษความดีงามของแผ่นดินชามที่ทุกคนนั้นจะต้องเรียกร้องสิทธิคืนมาให้กับพวกเรา แต่แล้ว ท่านบารอเล่าฟังบอกว่าศ็อลไลนามันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะฮวะบัยตุลมักดิส มาพูดถึงเรื่องบัยตุลมักดิสหรือมัสยิดอัลอักซอ ปัจจุบันนี้เนี่ยรูปปฏิทินเนี่ยเขาจะเอารูปโดมสีทองเอามาขึ้น จนกระทั่งหลายคนบอกว่านั่นคืออักซอที่จริงแล้วไม่ใช่ นั่นคือกุบบะซอครอ นะครับเป็นโดมที่คลุมหินที่นบีนั้นก้าวเหยียบขึ้นไป เมื่อครั้งที่มิอาราชไม่ใช่มัสยิดอักซอ ไม่ใช่กิบลัตอันแรกของมุสลิม อักซอนั้นเป็นมัสยิดที่อยู่อีกทางด้านหนึ่ง แต่โดมจะเป็น สีดำเทา นะครับซึ่งดูแล้วมันก็ไม่น่าดูเท่าไหร่มันสู้โดมทองไม่ได้เพราะงั้นคนเอาโดมทองมาออกเป็นหน้าปกปฏิทินจนกระทั่งคนนึกว่านั่นแหละ มัสยิดอักซอแต่จริงแล้วไม่ใช่ มัสยิดอักซอเดิมเรียกว่ากุดส์ มาเปลี่ยนเป็นอักซอเมื่อครั้งที่อัลกุรอานถูกทานลงมา อักซอแปลว่าที่ไกลโพ้น แปลว่ามันไกลโพ้นจากชาวอาหรับนครมักกะฮ์ อักซอนะครับ บารอได้กล่าวบอกว่าศ็อลไลนะมันนบีศ็อลลัม นะฮวะบัยตุลมักดิสซิตตะชะฮร ซิตตะอัชระเอาซามะตะอัชระชะฮรัน เราได้ละหมาดกับท่านนบีโดยผินหน้าไปยังบัยตุลมักดิส ประมาณนะครับ16หรือ17เดือนด้วยกัน ละหมาดนะครับ ซุมมาซอรฟะฮูนะฮวะลกิบละหลังจากนั้นก็ถูกเปลี่ยนมาเป็นกิบละคือกะบะห์ ตรงนี้แหละครับทำให้รู้ว่าตรงนั้นเนี่ยมันมี กิบลัตแห่งแรกของเราอยู่นั่นด้วย เป็นกิบลัตที่มีความสำคัญอย่างหนึ่ง เราสนใจในเรื่องของมัสยิดฮารอมมัสยิดนบี แต่ว่าความสนใจเกี่ยวกับมัสยิดอักซอนั้นน้อยมาก จนกระทั่งท่านนบีบอกว่าเราสามารถที่จะเก็บ เตรียมตัวเตรียมเสบียง เดินทางไปได้ แค่3มัสยิด1มัสยิดฮารอม2มัสยิดของฉันคือนบีแล้วก็3มัสยิดอัลอักซอ3มัสยิดนี้แหละครับที่นบีนั้นส่งเสริมให้มีการจัดเตรียม อุปกรณ์เครื่องใช้กระเป๋าเดินทางไปเยี่ยมได้ พี่น้องครับ แผ่นดินตรงนั้นเป็นแผ่นดินที่มีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นแผ่นดินที่อิสลามนั้นปกครองมานับแต่ดึกดึกดำบรรพ์ แต่ปัจจุบันนี้กำลังถูกยึดครองโดยศัตรูอิสลาม ฉะนั้นจึงต้องมีการต่อสู้เพื่อเรียกร้องสิทธิคืนมาให้กับเจ้าของเดิมของมัน ไม่ใช่เป็นการก่อการร้ายไม่ใช่เป็นการสร้างความโกลาหลวุ่นวายกับชาวโลกไม่ใช่แต่เป็นการเรียกร้องสิทธิความชอบธรรมให้กับเจ้าของแผ่นดินอันนั้นซึ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ผู้คนกำลังทำอยู่และเราทุกคนนั้น สามารถที่จะเป็นกำลังใจเขาได้โดยการขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีดุอาอยู่ประโยคหนึ่งผมฟังจากชาวอาหรับ เขาบอกว่าอัลลอฮุมันซุร อิควานะนัลมุญาฮิดีนฟีฟาเลสตีน ข้าแต่อัลลอฮ์ ขอพระองค์ทรงช่วย พี่น้องของเราที่กำลังต่อสู้ทางอัลลอฮ์ที่ปาเลสไตน์หรือว่าปาเลสไตน์ พี่น้องครับเพราะนั้นการขอดุอานั้นเป็นสิ่งที่เราสามารถกระทำได้ ไม่ต้องไปเอาดาบเอาหอกแล้วเดินทางไปไกลเพื่อที่ไปต่อสู้ก็ไม่ใช่ บางคนบอกว่าฮามาสเป็นชาวชีอะห์หรือเปล่า ที่เข้ามายุ่งเกี่ยวเรื่องนี้ ผมมองเป็นว่าในเบื้องนอกแล้วเนี่ยนะครับเขาคือกลุ่มชนที่ยืนหยัดเพื่อต่อสู้เรียกร้องสิทธิอันชอบธรรมแก่เจ้าของถิ่น จะเป็นใครก็แล้วแต่ ใครส่งเสริมอะไรก็แล้วแต่ใครอยู่เบื้องหลังอะไรก็แล้วแต่แต่เขาคือบรรดาบุคคลที่กำลังต่อสู้ในหนทางของเราเพื่อเรียกร้องสิทธิ แก่เจ้าของสิทธิอันแท้จริง นะครับเพราะฉะนั้นเราอย่ามองชาม เป็นแผ่นดินที่ไร้ค่า เพราะชามนั้นเป็นแผ่นดินที่มีค่าที่สุดนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่สมควรที่จะได้ยึดครองมาเป็นที่อยู่อาศัยของเราและในครั้งหนึ่งนบีเคยบอกเอาไว้ นะครับบอกว่าอาคิรซะมานนั้นแผ่นดินชามจะเป็นแผ่นดินที่ปลอดภัยมากที่สุด นะครับหลังจากที่มีการเกิดวิกฤตโกลาหลมากมายแล้วเนี่ยตรงนั้นเนี่ยจะปลอดภัยมากที่สุดผมก็จะมองไม่เห็น ว่าจะปลอดภัยตรงไหนแต่ว่าผมต้องเชื่อเพราะท่านนบีนั้นได้บอกเราเอาไว้ว่าตรงนั้นคือแผ่นดินที่มีความปลอดภัยมากที่สุด จึงขอฝากไว้นะครับเป็นข้อคิดแล้วก็ฝากให้ท่านทั้งหลายนั้นได้ดูอาให้กับพี่น้องเราซึ่งกำลัง ต่อสู้อย่างหนัก กับชนชาติที่มีพละกำลังทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์เหนือกว่าทุกสิ่งแต่ว่าฮามาสนั้นไม่เคยย่อท้อ นะครับและยังมีกำลังเสริมมาจากที่อื่นด้วยและบัดนี้นั้นกลุ่มอาหรับกำลังที่จะรวมตัวกันกอดคอกันหนาแน่นเพื่อที่จะได้เผด็จการนะครับศัตรูอิสลามที่กำลังก่อวอร์ดแล้วก็สร้างความยากลำบากให้กับมุสลิมตายนับหลายร้อยพันคน นะครับโลกไม่เคยปรากฏ ว่าชาวมุสลิมนั้นถูก ยิวไซออนิสต์ฆ่าสังหารนั้นมากว่า70กว่าปีแล้ว แต่สื่อนั้นไม่เคยออกแต่ข้อเสียออกแต่ในแง่ลบของมุสลิมินจนกระทั่งคนชาวโลกนั้นคิดว่ามุสลิมนั้นเป็นบุคคลที่ไม่น่าไว้วางใจไม่ปลอดภัยคบค้าสมาคมไม่ได้ไม่ใช่ณบัดนี้แหละครับอัลลอฮ์จะให้ความช่วยเหลืออินชาอัลลอฮ์ก็ขอฝากไว้อะกุลกอลีฮาดะวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ละซีมลีวะละกุมวะลิลมุสลิมีนอิสตัฆฟิรูฮุฮุวัลกอฟูรุรอฮีม
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุข ความเมตตา ความจำเริญจากอัลลอฮ์จงประสบแด่ท่าน